คนไข้ส่วนมากมักจะเข้าใจว่าอยากดูดไขมันได้ผลลัพธ์ที่ดีนะฮะก็เรื่องเลือกเครื่องมือที่ดีที่สุด อันนี้เป็นจริงๆแล้วเป็นความเข้าใจที่ผิดนะฮะเครื่องมือในการผ่าตัดดูดไขมันเนี่ยเป็นแค่ส่วนประกอบเล็กๆเองนะฮะเราจะมาดูว่าจริงๆแล้วเครื่องมือมันช่วยอะไรนะฮะแล้วก็อะไรที่เครื่องมือช่วยไม่ได้ต้องเป็นเทคนิคของหมอโดยตรงนะฮะอย่างแรกนะฮะ เวลาเราใช้เครื่องมือในการผ่าตัดนะฮะ เครื่องมือเนี่ยจะช่วยให้ทำให้เวลาดูดไขมันนะฮะได้ปริมาณไขมันที่มากมีเลือดปนน้อยนะฮะ แล้วก็เครื่องมือที่พัฒนาในปัจจุบันเนี่ยหนึ่งคือทำให้เลือดปนน้อยอันที่สองคือ พอมันเลือดปนน้อยนะฮะก็จะบวมช้ำน้อยลงนะฮะเวลาเราดูดไขมันก็จะได้ไขมันปริมาณมากเลือดปนน้อยบวมช้ำน้อยอันนี้คือเทคนิคทุกอย่างที่เขาทำมาเพื่อเพื่ออย่างนี้อย่างเดียวเลยฮะยกตัวอย่างเทคนิคการผ่าตัดนะที่เป็นเครื่องมือนะฮะเช่นว่าใช้ Vaser นะฮะ Vaser คือ ultrasound assist คือเขาใช้อุลตราซาวด์เนี่ยไปทำให้ไขมันแตกตัวก่อนนะใช้ความร้อนของอุลตราซาวด์ทำให้ไขมันแตกตัวแล้วค่อยดูดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราดูดปุ๊บเนี่ยไขมันได้ปริมาณมากมีเลือดน้อยนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือเครื่องมือนะนอกจากนี้ก็จะมีการใช้การสั่นนะเขาเรียกเป็น power assist ก็คือใช้การสั่นของเครื่องมือเนี่ยทำให้ไขมันแตกตัวแล้วก็ดูดออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราดูดปุ๊บมันก็จะเสียเลือดน้อยนะฮะแล้วก็ไขมันได้ปริมาณมากอันนี้คือเครื่องมือไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือแบบไหนใช้เลเซอร์ใช้อุลตราซาวด์ใช้ power ช่วยพวกนี้ สิ่งสำคัญก็คือทำให้ผลลัพธ์เนี่ย มันพักฟื้นน้อยลงมันเสียเลือดน้อยอันนี้คือหลักสำคัญแต่ว่าผลลัพธ์ในระยะยาวไม่ขึ้นอยู่กับเครื่องมือนะฮะผลลัพธ์ในระยะยาวไม่ขึ้นอยู่กับเครื่องมือผลลัพธ์ในระยะยาวเนี่ยขึ้นอยู่กับเทคนิคการดูดนะฮะ